เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าถ้ามีเสียงกระซิบเบาๆจากอดีตที่สามารถนำทางเราไปสู่ความมั่งคั่งได้จริงๆ มันจะเป็นยังไง ในการนำเสนอจาก Whispers Podcast by Breeze ครั้งนี้ เราจะมาค้นหาคำตอบนั้นด้วยกันครับ มีคำพูดหนึ่งครับ ที่ฟังดูเหมือนจะเรียบง่ายมากเลยนะฮะ แต่เชื่อไหมครับว่ามันทรงพลังมาก แล้วก็เป็นเหมือนกับรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยของการสร้างฐานะ เป็นเหมือนกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูสู่ความมั่นคงทางการเงินของเราครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจที่มาของหลักการนี้เนี่ย เราจะพาทุกคนเดินทางย้อนเวลากลับไปไกลเลยนะฮะ กว่า 4,000 ปีเลยทีเดียว ไปที่มหานครบาบิโลน เมืองที่เคยได้ชื่อว่ามั่งคั่งที่สุดในโลกยุคโบราณ เคยสงสัยไหมครับว่า พวกเขามีความลับอะไรกันนะ ในการสร้างและรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ฮะมันมีจุดเริ่มต้นมาจากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาคาด เขาคนนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นคนที่รวยที่สุดในบาบิโลนเลยนะ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ เขาไม่ได้เกิดมารวยนะครับ เขาเริ่มต้นจากคนทำงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ ที่ไปค้นพบความลับของการสร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง และพอเพื่อนๆของเขาเห็นว่าเขาร่ำรวยขึ้นใช่ไหมครับ ก็มาขอคำแนะนำอาคาดก็ใจดีนะฮะ ไม่ได้เก็บความรู้นี้ไว้คนเดียวเลย เขาแบ่งปันเคล็ดลับที่มันแบบเรียบง่ายที่สุด แต่ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือกฎข้อแรกสู่ความมั่งคั่งนั่นเอง กฎข้อนั้นก็คือ จ่ายให้ตัวเองก่อนครับ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แนวคิดนี้มันง่ายมากๆเลย คือทันทีที่เราได้เงินมา ไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ก็ตามนะฮะ ให้เรากันเงินออกมาเลยอย่างน้อย 10%เก็บไว้เป็นของตัวเองก่อนเลย ก่อนที่จะเอาเงินก้อนที่เหลือเนี่ยไปใช้จ่ายเรื่องอื่นๆ นี่เลยครับคือหัวใจสำคัญของการเริ่มต้นเลย อาคาดเนี่ยเขาย้ำกับเพื่อนๆของเขาเลยนะฮะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่สำคัญเลยว่ารายได้ของเราจะมากหรือจะน้อยแค่ไหน แต่การเริ่มเก็บ 10%เนี่ยอย่างสม่ำเสมอต้องฮะนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของจริง ที่จะทำให้ถุงเงินที่มันเคยว่างเปล่าเนี่ยค่อยๆ พองโตขึ้นมาได้ การกระทำที่ดูเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าเราทำมันต่อเนื่อง โอ้โห นี่คือพลังที่แท้จริงเลยครับ แน่นอนครับว่า การออมมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น อาคายังได้มอบแผนที่ที่มันสมบูรณ์กว่านั้นด้วยนะฮะ นั่นก็คือ 7 วิธีเยียวยาถุงเงินที่ว่างเปล่า เพื่อให้เราสร้างความมั่นคงทางการเงินได้แบบเป็นระบบไปเลย วิธีทั้ง 7 ข้อนี้เนี่ยโอ้โหมันครอบคลุมทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่เรื่องของการเก็บเงินใช่ไหมครับ คือการออมแล้วก็ควบคุมรายจ่าย ไปจนถึงการต่อยอดเงินด้วยการลงทุนอย่างชาญฉลาด แล้วก็ยังมีการปกป้องเงินของเรา แล้วก็วางแผนสำหรับอนาคตด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มต้นจากการที่เราต้องพัฒนาตัวเองเพื่อเพิ่มความสามารถในการหาเงินก่อนเลยครับ มีเรื่องน่าสนใจมากในวิธีที่ 2 ครับ คือเรื่องการควบคุมรายจ่ายเนี่ย อาคาสอนให้เราต้องแยกให้ออกเลยนะฮะ ระหว่างรายจ่ายที่จำเป็นกับความต้องการของเรา เพราะว่าบ่อยครั้งเลยใช่ไหมครับ ที่ไอรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ย มันมักจะขยายตัวจนเท่ากับรายได้ของเราเสมอ แบบไม่รู้ตัวเลย แล้วก็นี่เลยครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญมากๆ ก็คือทำให้เงินมันทวีคูณขึ้นมา หรือพูดง่ายๆ ก็คือ การเอาเงินออมของเราเนี่ยไปลงทุนเพื่อให้เงินมันทำงานสร้างรายได้ให้เรา แม้กระทั่งตอนที่เรากำลังหลับอยู่เลยนะ แนวคิดนี้ก็คือการสร้างกระแสเงินสดให้มันไหลเข้ามาในกระเป๋าเราเรื่อยๆ นั่นเอง ทีนี้พอเราเริ่มมีเงินเก็บแล้ว รู้จักลงทุนแล้วใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญมากๆต่อไปก็คือการรักษาและก็ทำให้มันเติบโตขึ้นไปอีก ซึ่งอาคาดก็ได้สรุปเอาไว้เป็นกฎ 5 ข้อของทองคำครับ เปรียบไปก็เหมือนกับเป็นกฎของธรรมชาติเลยนะ ที่มันคอยควบคุมความมั่งคั่งอยู่ กฎพวกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสัจธรรมเลยครับ 3 ข้อแรกเนี่ยเขาบอกเราว่าทองคำหรือความมั่งคั่งเนี่ยมันจะไหลมาหาคนที่รู้จักออม รู้จักใช้เงินทำงานอย่างฉลาด แล้วก็ลงทุนอย่างรอบคอบโดยปรึกษาผู้รู้ แต่ว่า 2 ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นคำเตือนที่สำคัญมากๆเลยนะฮะว่า เงินทองเนี่ยมันจะหนีไปทันทีเลย จากคนที่ไม่ศึกษาให้ดี แล้วก็คนที่ปล่อยให้ความโลภเข้ามาครอบงำ ภาพนี้จะทำให้เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ ระหว่างการลงทุนแบบฉลาดฉลาดกับการเสี่ยงโชค หัวใจสำคัญของมันก็คือต้องปรึกษาผู้มีประสบการณ์ ลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจมันจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือต้องระวังข้อเสนอที่มันดูดีเกินจริง หรือการไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยไม่มีความรู้เลย เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฟังภูมิปัญญาทางการเงินดีๆ จากนครบาบิโลนมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ทั้งเรื่องของอาคาด7วิธีรักษาถุงเงิน แล้วก็กฎ 5 ข้อของทองคำก็น่าจะมาถึงคำถามสำคัญแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ภูมิปัญญาที่มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังขนาดนี้ แท้จริงแล้วมันมาจากที่ไหนกันแน่ ลองคิดตามกันดูเล่นๆไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ยมันถูกรวบรวมแล้วก็ถ่ายทอดมาจากที่ไหน และคำตอบก็คือ ภูมิปัญญาทั้งหมดนี้มาจากหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งครับ ที่มีชื่อภาษาไทยว่าเศรษฐีชี้ทางรวย หรือชื่อดั้งเดิมก็คือ The Richest Man in Babylon นั่นเองครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนขึ้นโดยจอร์จ เอส คาลสันตีพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปี 1926 โอ้โห เกือบ 100 ปีมาแล้วนะครับ แต่หลักการที่เขาพูดถึงเนี่ยมันยังคงใช้ได้ผลจริง ๆ มาจนถึงทุกวันนี้เลย หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่หนังสือเล่มนี้อยากจะบอกเราก็คือ ความสำเร็จทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้มาจากความลับอะไรที่ซับซ้อนเลยนะฮะ แต่มันมาจากหลักการพื้นฐานที่เรียบง่ายมากๆ แต่ว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีวินัย เป็นความรู้ที่ใช้ได้จริงในทุกยุคทุกสมัยเลยครับ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาจากนครบาบิโลนเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะฟังเรื่องราวแล้วก็เคล็ดลับที่มันลึกซึ้งกว่านี้ ก็สามารถติดตามฟังฉบับเต็มได้เลยที่ช่อง Whispers Podcast by Breeze นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ